สวัสดีครับพบกับพวกเรา
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราโวกเวก
โอ้ยไว้
เย้วันนี้
วันนี้
react อีกแล
อีก้แล้ว
ว
แล้วกูก็ไม่รู้จักเหมือนเดิมอีกแล้ว
ซึ่ง
จากต้องรู้จัก
ต้องรู้จักเหรอ
รู้จักแหละเพราะหนึ่งในนั้นเป็นคนไทย
จากคนหนึ่ง
โอ้ยมีคนไทยด้วย
คนไทยชื่อว่า
ใคร
คนไทยนะครับผมพี่นิชคุณหรเวชกุลนั่นเอง
เย
เย้
้
ซึ่งจะบอกว่า
ว่า
นี่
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 นี่เป็นแฟนคลับตัวยง
นี่ อ๋อนึกว่าเป็นนี่อ๋อนึกว่าเป็นนี่อ๋อนึกว่าเป็นนี่
ติ ติ่งตั้งแต่สมัยมัธยม
มัธยมเลยเหรอ
มัธยมจนปัจจุบันเรียนจ้บแล้ว
โอ
ก็ยังติ่งอยู่
อุ้ย เกือบสิบปีเลยนะ
ถึงถึงถึงปีสองพันเก้า
เออ
สองพันเก้าโอ
สิบสาม
้สิบสามป
สิบสามปีแล้วใช่แล้วซึ่งตอนนี้ห่าง
สิบสองสิบีสามปี
เต้น
หายไปทั้งหมดสี่ปี
สี่ปี
มึงสี่ปี
อ๋อเพิ่งคือเพิ่ง comeback
เพิ่ง comeback เพราะ
อ๋
อืม
ว่าเอ่อคนล่าสุดจุนโฮเพิ่งจะออกจากกรมก็เลยได้ครบวงครั้งแรก
อ อ๋อ
อัลบั้มที่ เจ็ด นะครับผมชื่อว่า The Hottest Origin
อ่า
เย้วันนี้เราจะมา react ตัวอย่างกันนะครับผมไปชมกันเลยไหม
โอเค
นี
โอ้ อุ้ยคนนี้เหรอ
่
พี่นิชคุณอะ
ใช่
อืม
เอ้ย เซ็กซี่
สามสิบจริงปะเนี่ย
โอ้หรอสามสิบแล้วเหรอ โอ้
สามสิบทั้งวงมึง
โอ้
คุณ ทู พี เอ็ม ไม่เคยแผ่วเลย
อยากเป็นผ้าเช็ดตัว
อ่าอันนี้จุนโฮ
อุ้ยรถยี่ห้ออะไรอ่ะ
อยากซื้อรถไว้ให้พี่เขาล้างเลย
อันนี้จุนโฮอันนี้จุนโฮ
ล้างด้วยชุดนี้จริงดิ
โอ้โห ไม่แผ่วเลย
อุ้ย
หล่อมาก
อันนี้จุนเค สามสิบยังแจ๋วอะอะ
สามสิบทั้งวงเลยเหรอ
ทั้งวงสามสิบบวกหมด
ปาดหน้าเด็กกว่ากูอีก
อันนี้จุนเค
โอ้
โอ้ย
อ๋อ ดินสอสองบี
ออกพี่ออก ออกแทกยอน
พอหนุ่มทหาร
เออ
โลเล็กโลเล็กโอ้โห
หล่อมาก
หล่อแซ่บ อืมอันนี้
อยากกิน
จุ
เมน
ไวน์ด้วยกันเลยค่ะ
ยอง
เมนกู
อ
อุ้ยชอบเสื้อ
เมนกู
๋อ
เสื้อดีมาก
ดงดง ถ้าไม่ถ้าไม่เป็นแฟนคลับจริงจะไม่รู้เรียกว่าเรียกว่าดงนะ
ทำไมอ่ะ
เสื้อดีมาก
ดงคือชื่อแบบที่แฟนคลับฉันเรียกกันอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อ๋อนี่ชันซอง
เขามีกี่คนนะวงเนี้ย
เขามีหกคน
โอ้
อืม
นอ
อู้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 
อย่างเท
ว้าว
่ อะไรอุกกาบาต
ต่อ
อุ้ย
โอ้ The Hottest Origin
โอ้
ว้าว
สุดยอด ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดนี้
ยี่สิบแปดนี้
เจอกัน
สองทุ่มด้วย
ใช่เอ้ย
สองทุ่มเกาหลีอะดิ
หกหกโมงหกโมงเกาหลีก็คือสี่โมงเย็นของไทย
อ๋อเลิศเลิศเลิศดนตรีเขาก็ดีนะเมื่อกี้
อืม
ใช่ใช่จะบอก
แต่คิดว่าไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่เพลงจริงอ่ะน่าจะแค่แบบเป็น sound เฉยๆเออใน
เป็น trailer เฉย
โดยโดยรวมถือว่า
อัลบั้ม
เจ ว วาย พี แบบพัฒนาปะอาจจะพอด้วยแบบ character ของ ทู พี เอ็ม ด้วยเหรอมั้งที่แบบเขาเขามาสายแบบ
อืมเป็น cool cool เท่ๆ
เออสายเซ็กซี่สายแบบอะไรแบบ
อืม
The Man มาตั้งนานแล้วอ่ะเออ
อ่ะ ในซิกแพคก็คือ
คอนเซ็ปต์คือสัตว์ป่าปะวง
ใช่ใช่สัตว์ป่า
สัตว์ป่าเหรอยังไง
ใช่
อืมสัตว์ป่า
วะ
คอนเซ็ปต์เขาจะเกี่ยวกับแบบดุดันเหมือนสัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
ก็ดูหุ่นแต่ละคนอยู่เมื่อกี้
อืมที่ผ่านๆมาก็คือจะประมาณเนี้ย
อืม
แล้วยิ่งบวกกับยิ่งโตขึ้นก็ยิ่ง
อืม ใช่สามสิบยังแจว
เห็นภาพชัดขึ้น
อืม
แจวจะจน
แจ๋วจะจนหน้าจีแทะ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  ยี่สิบแปดเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึง
แปด ใช่ก็เอางี้ดีกว่า ใครที่เป็น HOTTEST เนี่ยแล้วแบบว่าได้ดูคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะว่าช่องนี้เรามี HOTTEST อยู่นั่นเอง
แน่นอน
<laughs> บอกเลยว่าหลังจากนี้ไม่พลาดทุกคลิปแน่นอน
ไม่พลาด
อยากให้ทำวงไหนหรือว่าอยากให้ตามวงอะไรเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์บอกมาเด้อ
นะครับ ใช่ คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมที่ใต้คลิปได้เลย แล้วก็ที่สำคัญวันนี้อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
เออแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะมีพ็อปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องไปกันแล้วนะครับพบกับพวกเราใหม่วงไวไวได้คลิปหน้านะคะบ๊ายบา
เย้ เรามีพ็อปเรามีพ็อปเรามีพ็อป บ๊ายบาย
ย
ขอบคุณครับ รอเลย
Again and again and again and again.